ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เอาใกล้ๆเองนะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะล่างอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อ ครับในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยพ่อแต้มล่าง สี่กับห้าเก้ากับศูนย์ มาหาศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับมีผู้โชคผู้มันบ่เนาะพี่น้องเลย ครับไปโชคไปมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับไปบ่โชคบ่มันมื้อนี้มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดนี้อาจจะได้ประมาณจากหกคู่นะครับ ครับสูตรนี้สามสี่เจ็ดเจ็ดไปบนเนาะพี่น้องเนาะ หกเจ็ดศูนย์นะครับ นี่แปดสามสี่ มันหนึ่งหกเจ็ด เจ็ดก็ไปบนพี่น้องเจ็ดเจ็ด สองสี่ห้า ก็มาหานะพี่น้องเนาะหกแปดเก้านะครับ อันนี้กับเจ็ดแปดเก้าเจ็ดไปบนนะพี่น้องอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้าตัวเก่าที่ไปบนอยู่ป่ะพี่น้อง อันนี้ก็เจ็ดแปดสาม เจ็ดไปบน สามสี่เก้าพี่น้อง เห็นป่ะครับ สามกับห้า มาหา ห้ากับเจ็ด มองเห็นเราบ่พี่น้อง นี่ เจ็ด นี่หลุด เจ็ดกับศูนย์เจ็ดไปบนศูนย์มาล่างพี่น้อง งวดนี้สามกับหก นะครับอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อแต้มจะมีสรุปพอสรุปให้อยู่ อันนี้สามห้าหกมาหา สี่หกเจ็ด หกกับเจ็ดเลยพี่น้อง นะครับ สามสี่ห้ามาหา หกเจ็ดแปดตัวเดซิมาพี่น้อง หกกับเจ็ด นะครับ อันนี้หลุดพี่น้อง ห้าหกเจ็ดมาหา สองสามสี่ นะครับนี่ละตัวชี้จับกันนะพี่น้อง เห็นไหมครับ สี่กับห้าที่พ่อแต้มลงให้งวดที่ผ่านมา พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้ตัวพี่น้อง เห็นบอกครับห้าเก้าห้าศูนย์ สี่เก้าสี่ศูนย์ งวดนี้หกกับเจ็ดหนึ่งกับสองแต่พอแต้มจะมีแถมอยู่ แถมเป็นหกตัวพี่น้อง มีสามตัวหนึ่ง นี่ก็เห็นบ่ครับ บ่รู้ว่าสูตรใดสิหลุดสูตรใดสิเข้าได้พี่น้องเด้อบานนี้ นะครับ พอเรียกบ่ชนกัน มีสูตรนี้แปดกับศูนย์ สามกับห้าพี่น้อง นะครับ นะเรียกมันบ่ชนกันงวดนี้ ห้ากับเก้าเก้ากับสาม สี่กับศูนย์อันนี้ก็สี่กับศูนย์อีกพี่น้อง เอาพี่น้องมักตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ อันนี้ก็ มันจะไปจังซี่แหละพี่น้องนี่ เลข หกกับเจ็ดเนี่ย งวดนี้บ่ส้นบ่พี่น้องสี่กับห้าสองสี่ห้าส้นสี่กับห้ามาห้า งวดนี้บ่ส้นนะพี่น้อง ครับเห็นบ่ครับ นี่ละมันมันแปลไปจังซี่แหละพี่น้องเห็นบ่ อันนี้แปดแปดสามสี่เห็นบ่ นะครับ แปดสามสี่ อันนี้ก็เก้าสามสี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ห้ากับศูนย์ ห้าเก้าศูนย์มาห้าศูนย์มานํกัน เห็นบ่ครับ เอาเอาลงนะพี่น้องเนาะ ครับหนึ่งมีนาเนาะพี่น้องเนาะ เอา หยิบปากกาผิดพี่น้อง ครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะเป็นหกชุดเด้อพี่น้องเด้อหกชุดตรงๆนะครับ ครับพ่อแต้มเน้นให้ที่เจ็ดตัวเดียวพี่น้อง ครับจับคู่พี่น้อง หกหนึ่งหกสองหกสามนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ครับแต้มเน้นที่เจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับหนึ่งมีนา โอ้มีนายนที่มีนาคมตัวพี่น้องโอ้พอเตรียมเขียนผิด กุมภามีนาคมโอ้ มีนาคมนะพี่น้องเด้อมีนายนนู่นสัน <laughs> พอเตรียมกับฟ้าว <laughs> เอาหนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยพ่อแต้มล่างวิ่งเจ็ดกับหกเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม นะครับ เอาใครสนใจได้พี่น้องเด้อ <coughs> จะได้หน่อยหน่อยหางนะพี่น้องเนาะ เข้ากลุ่ม ครับ นี่ครับ เข้ากลุ่มฟรีพี่น้องศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า แปด หก แปด แปด แอดไลน์มาหรือว่าโทรมาหาพ่อแต้มก็ได้ นะครับอยู่ในกลุ่มพ่อแต้มเน้นให้ หน่อยหางนะพี่น้องเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอพี่น้อง ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวเด็กก็ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเขาคอยแตกปังๆจะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมพี่น้อง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำนะพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับขอให้โชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกันนะครับ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม